สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสวัสดีครับทุกคนทุกท่านที่ติดตามช่องสูตรหวยเพื่อนบ้าน อยู่กันที่ฮานอย VIP นะครับ 19 มีนาคม 5 สูตรด้วยกันนะครับ ผลงวดที่ผ่านมา 18 มีนาคม บนออก 686 ล่าง 89 มีเบิ้ลมีหามนะครับงวดนี้ สูตรที่ให้ไว้นะครับ เข้าเด่นบนเลข 8 2 ตัวบนเข้าชุดเด่นนะครับ 6 8 ตัวนี้นะครับเด่นบนที่ให้ไว้ เลข 8 นะครับเข้าหลัก 10 บน 2 ตัวบนให้ไว้คือชุดนี้นะครับ ตัวเลขสีเหลืองชุดเด่นสีขาวชุดรองชุดวัดใจตัวเลขที่ขีดเส้นใต้86 68 อย่าลืมกลับกันด้วยนะครับ เข้าชุดเด่นตัวเลขสีเหลือง ถูกนะครับ ผ่านไปแล้วนะครับของงวดก่อน ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมสูตรตัวเลขสถิติของวันที่ 19 มีนาคมกันเลยครับ คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็น เพื่อใช้เป็นแนวทาง สำหรับใช้ในการเสี่ยงโชคเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ขอให้ทุกคน ทุกท่าน โชคดีครับ เด่นบนนะครับสูตรแรกเป็นสูตรเก่าเข้ามาแล้ว3งวด มาดูวิธีการคิดนะครับ สูตรนี้ใช้ผลงวดล่าสุดเป็นตัวตั้ง6บวก8บวก8บวก6บวก6รวมกันได้34นะครับ ใช้เฉพาะเลข4นำ4บวกเลขคงที่เด่นบนเลข6เลข1เลข3เด่นล่างสูตรใหม่10งวดนะครับจากสถิติย้อนหลังได้เลข6เลข7เลข8เลขเด่นวิ่งลงสูตรใหม่นะครับเข้ามาแล้ว30งวดเลข5เลข6เลข3เด่นรวมบนล่างนะครับ สูตรเก่าเข้ามาแล้ว1งวดที่ผ่านมา สูตรนี้นะครับงวดที่ผ่านมาจะเป็น2ตัวบนนะครับที่เข้ามา มาดูกันครับคำนวณได้เลขอะไรกันบ้าง10ล่างบวกหน่วยล่าง8บวก9ได้17ใช้เฉพาะเลข7นำ7บวกเลขคงที่ เด่นรวมบนล่าง 8 9 1 2 3 6 นำทั้ง6เลขนะครับมาวินกันเป็น2ตัว ได้2ตัวบนชุดนี้ครับ หมวดนี้นะครับ2ตัวบนนะครับเด่นทั้ง3ตัวเลยนะครับ เริ่มที่เลข6เลข1แล้วก็เลข3นะครับ สีเหลืองชุดเด่นนะครับสีขาวชุดหลอก ชุดวัดใจสายวิ่งสายลูดนะครับ เน้นไปที่ เลข6นะครับตัวเดียว ชุดวัดใจของ2ตัวบนเราก็จะได้ด้วยกันทั้งหมด6ชุดนะครับ มี1 6 2 6 3 6 6 8แล้วก็6 9 1 3อีก1ตัวนะครับทั้งหมด6ชุดชุดวัดใจ2ตัวบน ต่อไป2ตัวล่างนะครับ ไปที่เลข8นะครับตัวแรก ตามด้วยเลข6นะครับ สีเหลืองชุดเด่นนะครับสีขาวชุดรอง ต่อไปชุดวัดใจนะครับสายวิ่งสายลูด เน้นไว้เลข6นะครับ ชุดวัดใจเราก็จะได้ด้วยกันทั้งหมด7ชุด มี1 6 2 6 3 6 6 7 6 8 6 9แล้วก็7 8 7ชุดนะครับชุดวัดใจของ2ตัวล่าง ก็ฝากเพื่อนๆไว้พิจารณากันด้วยนะครับทั้ง2ตัวบนและ2ตัวล่าง เด่น3ตัวบน สูตรใหม่นะครับ สูตรนี้เข้ามาแล้ว2งวด หน่วยบนบวกหน่วยล่างบวก1บวก2บวก3บวก2บวก1มีเบิ้ลมีหามอยู่1งวดนะครับ เราไม่ใช้นะครับเบิ้ลหาม เด่น3ตัวบน6 8 1 3 4นำทั้ง5เลขมาวินกันเป็น3ตัวไม่รวมเบิ้ลไม่รวมหาม ได้3ตัวโต๊ดทั้งหมด10ชุดดังนี้ครับ ก็ฝากเพื่อนๆไว้พิจารณากันด้วยนะครับฮานอย VIP นะครับ19 มีนาคม สูตรจากการคำนวณนะครับ มีถูกมีผิดมีเข้ามีหลุด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ฝากกดติดตามนะครับช่องของเราไว้ด้วย ช่องสูตรหวยเพื่อนบ้านนะครับ จะมีแนวทางมาแบ่งปันกันทุกงวดฟรีๆ3ฮานอยนะครับพิเศษ ปกติหรือว่าธรรมดาแล้วก็ VIP นะครับตัวนี้ กับ1หวยลาวนะครับหวยลาวพัฒนาทุกวันจันทร์พุธศุกร์ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอลาไปก่อน ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดี ร่ำรวยถูกหวยกันทุกคนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ